สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันที่เจาะ บ่อบาดาล วันนี้ลุยกันกลางทุ่งเลย เริ่มเดินเครื่องแล้ว ตามล่าหาน้องน้ำ กลางทุ่งนา ทุ่งนาทองคำ พรานกระต่ายกำแพงเพชร เพิ่งจะเข้าใจขั้นตอนการ ทำบ่อบาดาล <laughs> เดี๋ยวบ่อต่อไปผมจะไม่ลืมถุงปุ๋ยละ ตอนนี้มีลุ้นละ มีลุ้นน้องน้ำ เจาะ เจอชั้นทรายในระยะความลึก 10 เมตรนะครับ แล้วก็เจาะต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าเจอ ด่านแล้วเขาว่างั้น ด่านนี่น่าจะเป็นหินที่รองรับน้ำ <coughs> เอาท่อเป่าลงลม
ปิดเครื่องเลย
เอาท่อเป่าลมลง อันนี้หัวลมลงใช่ไหม อ๋อปลายหัวลมมันมีน้ำหนักถ่วงด้วยเนาะ มีลมเปล่าลมมากลางนะ น้ำกระจายเลยนะ อ้าวน้ำแตกแล้วนี่ช่างก็แทงจนน้ำแตกแล้ว แล้วตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอน เป่าน้ำครับ เป่าน้ำหรือเป่าลมเป่าลม เป่าลมทำความสะอาด อันนี้ยังเป็นน้ำเก่าที่ เราปล่อยเข้าลงไปอยู่ รอสักครู่ น้ำโผล่สูงมาเรื่อยๆ โผล่นี้น่าจะมีความหวังได้ใช้น้ำแน่นอน จะมากหรือน้อยเดี๋ยวต้องทดสอบอีกทีนึง ได้น้ำมาเรื่อยๆ มีน้ำโผล่มาจากท่อแล้ว ท่อ PVC ขนาด 4 นิ้ว เริ่มมีน้ำ เพิ่มเข้ามายังดูไม่ออกนะครับ ผมยังดูไม่เป็นว่า น้ำมากน้อยยังไง <laughs> ช่างบอกจะเอารถขึ้นเหรอเดี๋ยวน้ำท่วมอ่ะ
และแก้ขยะข้าว
ข้าวจะตายป่ะไม่รู้เนี่ยน้ำท่วมอ่ะมุมอื่นขึ้นยากนะรถอ่ะ ได้เหลี่ยมมุมเดียวเอง ตอนนี้เริ่มเก็บของ หนีน้ำ น้ำ เริ่ม ถูกเป่าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ซึมไปตามร่องดินที่มัน แตกๆออกไปเนี่ย <coughs> จากที่น้ำขุ่นเยอะๆก็ ดินเริ่ม ปนออกมาน้อยลงแล้วครับ น่าจะมีน้ำ ใต้ดิน เพิ่มมาในท่อมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เห็นเป็นฟองๆก็คือ น้ำยาหล่อลื่น ที่ช่างเขาได้ผสมตอนที่เจาะบ่อครับ ไปละ ไอตัวเล็ก เจ้าของ ข้าวบอกเหยียบได้เลย ขอให้ได้น้ำแล้วกัน วันนี้ก็จะได้ครับน้ำ <coughs> แต่จะมากหรือเปล่า
มีฟองน้ำ เลยแล้ว
ตั้ม มัดด้วยที่ม้วนละ ที่ม้วนให้
ไป
หายแล้วหวาเดียว
น้ำหวาน
น้ำยังบนอีกไง
ครับ
หวาหนึ่ง โอ้ ดีมากด้วย นานนานนาน ผมเตรียมอุปกรณ์มาอยู่นะ
เครื่องเขาเป็นหน้าอะไร
หน้าสาม
หน้าสามได้ครับ
เดี๋ยวจะทดสอบน้ำ พอดีพก น้ำส่วนตัวมาด้วย เครื่องสูบ นึกออกแล้วว่าจะได้ใช้งานยังไงนี่เลย ไม่ผิดหวังวันนี้ เตรียมมาแล้ว เอาฮอนด้าไป ทดสอบ มันไม่ผ่านขั้นตอนอื่นมากพิธีรีตองไม่เยอะ ขึ้นมาแล้วก็ออกเลย เนี่ยผมเพิ่ง get ไอเดียเนี่ยนะเนี่ย ไปคิดเรื่อง submerse จนปวดหัวหมด จะเอาน้ำขึ้นมาใช้ยังไง กรอกน้ำ น้ำมันเติมมาแล้ว สูตรนี้ผมต้องเอาไปใช้มั้งแล้วเนี่ย
โอ้อันนี้รอยใช้แก๊สด้วยไงเนี่ย
ใช้แก๊สได้ใช้แก๊สได้เมื่อก่อนตอนบ้าใหม่ๆนี่ผม
หม้อต้ม
อีลุงตุงนางอยู่ ทำงานได้ดีลูกพ่อ ได้แสดงบทบาท นาไม่ยาย ทดสอบน้ำ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการ เจาะบ่อบาดาล ในวันที่ความสำเร็จใกล้มาถึงแล้ว มันไม่มีไอ้นี่นะไม่มีตัวกั้นตรงเนี้ยผมเอาออกแล้วนะ อันนี้เราใช้หัวโยกช่วย
หัวโยกโยกขึ้นมาเลยครับโยกน้ำขึ้นมา
เนี่ย โยกน้ำขึ้นมาไว้ที่อันนี้เลยอ๋อ แซมทำกันบ้านเรื่องนี้ไหมนะแซมหัวโยกหรือว่าเคยใช้อยู่
ตั้งแบบปกติเลยถ้าเกิดเราตั้งอะนะ
ตั้งเนี่ยแบบสูบแบบนี้แหละ
แบบที่ว่าเคยสูบน้ำบ่อไหมบ่อบาดาลอะนะ
ของลุงริวอะ
ครับ
ตามนั้นเลยอะ หัวโยกมัน1,000 กว่าบาท ปั๊มอีก1,000 กว่าบาทเหมือนกันแหละเอาอีคูโบต้าดึงอะสบายเลย เนี่ยดึงแบบนี้แหละ ดั้งเดิมมัน เต็มหน้าสามเลยไหม หน้าสองไม่ต้องลองล็อกเนี่ยน้ำเต็มหน้าสามนั่นแหละ
ปล่อยมันเลยมันอุดเน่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 
<laughs>
เออ
โยกโยกโยก ดูดน้ำขึ้นมาแล้ว ดูดน้ำจาก ก้นบ่อ บาดาลที่เจาะไว้ ขึ้นมาหาหัวกะโหลก ของปั๊ม ฮอนด้า
เก่งเติร์ด
<laughs>
โอ้
เบาหน่อยเบาเครื่องหน่อย เครื่องเบา
น้ำท่วมน้ำท่วม
ข้าวตรงนี้รอดตายแล้ว
นั่น ช่างตั้มมั่นใจมาก เบาก่อนเบาก่อนเดี๋ยวน้ำท่วม
ไม่ได้เลย
สุดแล้วเหรอ
แล้วแต่ก็บ้านเราเลยเนาะ
ต้องเชื่อ ออกมาเขาจะถ่ายรูป
กำลังทดสอบ
บรรยากาศเนี้ย
ต้องเอาหน้าช่างตั้มแปะด้วย <laughs> แม่ยุขึ้นดีกว่าโอ้โห ยัง น้ำเหมือนที่ไหนนะไอ้ตำบลอะไรนะ
จากแก้วครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
ติดต่อได้ทีมงานช่างยอดครับ
<laughs> โฆษณาให้ด้วยสองไม่ลองเลยเว้ยลองสามเลยเว้ย
นั่นแหละ
อ่ะ แบบนี้ถือว่าเต็มท่อเลยใช่ไหมเนี่ยเต็มท่อนะ
ผมจะแนะนำว่า คือต้องตั้งแบบผมต่างกันที่สอง
ออกก็เข้าบ่อยมากครับ
บ่อโน้นลึกกว่าประมาณ2 วาปะ3 วา
ผมไม่สุดเลย
มันดู
ตั้งหน้าสามออกหน้าสามเลย
ดมวลน้ำแถวๆนี้ขึ้นมาด้วย มันดูดด้วยไง
คือมันไอ้ยังถ้าตั้งอย่างเงี้ยมันไม่รอน้ำไหลคือมันดูดขึ้นมาเลย
มันไม่ได้
อย่างถ้าเราตั้งแล้วเราเอาแป๊บสอดลงไปข้างล่างมันเหมือนกับรอต้องให้น้ำไหลเข้ามามันถึงจะดูดได้แต่อันเนี้ยคือ ฉันดูดเลย เราดูดแบบ
อันนี้น้ำมันอยู่ สูงไงน้ำจากระดับผิวดินเนี่ยเท่าไหร่นะช่างเมื่อกี้ วาหนึ่งเหรอ
วาง
วากว่า
ประมาณ ปั๊มน้ำแรงก็ได้เนี่ย <laughs> ไม่ต้องชะลอน้ำก็ได้ ปั๊มไอ้ปั๊ม สีส้มอ่ะ ตั้งแบบ
มันต้องมีหัวโยกด้วย
มานี่นะ
ถึงจะง่าย
ต้องใช้หัวโยก
อ่า
แต่ถ้ามีลิ้นอยู่ ไม่ต้องใช้หัวโยกเลย
ครับ
สูบได้เลย
กรอกแล้วก็สูบ กรอกน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็สูบใหม่
ปั๊มขาวแบบนั้นนะแล้วลิ้นมันยังอยู่ไหมเนี่ย
ดินตัดทิ้งไปแล้ว
ถ้าใช้ปั๊มขาว ใช้ปั๊มซีเนียมเงี้ย
ปั๊ม
เครื่องคูโบต้าเร่งเครื่องเบาๆใส่โมเล่ใหญ่
น้ำมันตื้น
น้ำตื้น
น้ำมันตื้น
ไม่ต้องเร่งเครื่องมากใส่โมเล่ใหญ่ มันก็จะไม่กินน้ำมันมาก
เพราะเวลาสูบ
เพราะมันดูเบา
ขึ้นมาเราต้องเผื่อน้ำข้างล่างที่มันจะมาเติมด้วยใช่ไหม มันจะได้พอดีกัน
ไม่ขาดหรอกอย่างเงี้ย
เหรอ
จะว่าไปบ่อเนี้ยแรงกว่าบ่อนู้นอีกนะเนี่ย
บ่อที่ผมเจาะได้ครั้งแรกใช่ไหม
ครับบ่อเนี้ยแรงกว่า
ดูปริมาณน้ำมันแน่นกว่าเนาะ
ครับ
แล้วรอบต่ำกว่า เอ๊ะช่างถามเนี่ยถ้าเกิดผมจะเพิ่มบ่อเนี่ย มันจะยังไงถึงจะเหมาะ
เพิ่มยังไงครับ
ให้มีแปลงนี้ให้มีอีกบ่อนึง ถ้ารูปแบบนี้มันออกมาอย่างนี้ได้ แปลงนี้นะอยากให้มีสัก2 บ่อเงี้ย
ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้เปล่าถ้าพูดถ้าเหมาะจริงก็ต้องเป็นบ่อบ่อก็อยู่ข้างบน
มันจะได้แยกๆกัน
มัน
เฉลี่ยน้ำกันเนาะ ก็งานวันนี้ครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จ หลังจากที่ นั่งคิดนอนคิดมานานว่าจะทำยังไงกับ ปัญหาน้ำ ตอนนี้ทดสอบด้วยเครื่อง Honda หน้า3สูบ สับรอบเครื่องเบาสุดนะครับ ได้น้ำเต็มท่อแบบนี้เลย ถือว่าเป็นการประสบผลสำเร็จ หลังจากที่เมื่อวานนี้เจาะ ไป2ที่ ได้แต่หลุม ไม่ได้บ่อน้ำบาดาล วันนี้ ก็ถือว่างาน เป็นไปตามเป้าหมายที่วาดฝันไว้นานแล้วครับ